สวัสดีทุกๆท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่การทำนายเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตานะครับ สำหรับคลิปที่จัดทำขึ้นในคลิปวิดีโอนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีธนู ภาพรวมในช่วงเดือนพฤศจิกายนซึ่งถือว่านี่จะเป็นอีกหนึ่งเดือนสำคัญสำหรับชาวราศีธนูยิ่งนัก ชาวราศีธนูในเดือนนี้ท่านจะพบเจอกับสิ่งที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงดวงชะตาของท่าน รวมไปถึงโอกาสดีๆข่าวดีต่างก็รอคอยท่านอยู่ภายในเดือนนี้ ซึ่งถือว่าดวงชะตาท่าน เรียกว่าเป็นราศีดวงขึ้นก็คงจะไม่ผิดนัก ชาวราศีธนูมีอะไรมากมายรอท่านอยู่ ซึ่งในคลิปนี้เราจะบอกทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่เป็นประโยชน์กับชาวราศีธนูยิ่งนัก ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังนั้นคำทำนายคำพยากรณ์เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ชาวราศีธนูเข้าไปรับชมรับฟังได้เลยครับ สวัสดีชาวราศีธนูทุกๆท่านนะครับสำหรับดวงชะตาของท่านภาพรวมเกณฑ์ดวงของท่านในช่วงเดือนพฤศจิกายนดูเหมือนว่าท่านจะได้รับข่าวดี ดวงชะตาท่านได้รับอิทธิพลจากดาวพระเกตุส่งผลต่อทรัพย์สินเงินทองของท่านส่งผลต่อความคิดความอ่านกำลังจิตกำลังใจของท่านนั้นดูเหมือนว่าจะเหมือนมีพลังเสริมขึ้นมา ทำให้ตัวท่านนั้นกล้าคิดกล้าพูดกล้าทำกล้าแสดงออกหลายสิ่งหลายอย่างนั้นหรือแม้กระทั่งเวลา 50-50 ท่านกล้าตัดสินใจ เรียกได้ว่าในช่วงถัดจากนี้ไปหลายสิ่งหลายอย่างจะเป็นรูปเป็นร่างเพราะตัวของท่านเองความคิดความอ่านของท่านนั้นจะนำพาความสำเร็จมาสู่ชาวราศีธนู หากจะพูดถึงในช่วงเดือนพฤศจิกายนนั้นขอให้ท่านเริ่มโฟกัส ในช่วงกลางสัปดาห์ของสัปดาห์แรกในช่วงวันที่ 5 พฤศจิกายนไปจนถึงช่วงสิ้นเดือนนั้นตัวท่านได้รับอิทธิพลจากดาวใหญ่ดาวพระเกตุส่งผลที่ดีส่งผลบวกหากจะมองถึงเรื่องการงานเป็นสิ่งแรกเป็นลำดับแรกนั้น สำหรับการงานของท่านนั้นภาพรวมถือว่าค่อนข้างที่จะสะดวกสบายราบรื่นหนทางเส้นทางการทำมาหากินของท่านนั้นดูเหมือนว่าในช่วงที่ผ่านมาอาจจะพบเจอกับอุปสรรคเข้ามากีดขวางหรือแม้แต่บางเรื่องบางสิ่งทำอะไรก็เหมือนกับติดติดขัดขัด เดินไม่สุดเดินหน้าถอยหลังอยู่แบบนั้นแต่หากเข้าสู่ในช่วงเดือนพฤศจิกายน ดูเหมือนว่าความราบรื่นการอำนวยความสะดวกต่างๆจากสิ่งรอบข้างนั้นจะบังเกิดขึ้น ชาวราศีธนูหากตัวท่านนั้นมีการพูดคุยมีการต่อรองพูดจาเจรจากันเกี่ยวกับผลประโยชน์ ดูเหมือนว่าน้ำหนักมันจะมาทางฝั่งของชาวราศีธนู ชาวราศีธนูจะพูดจะคิดจะอ่านจะทำอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์การต่อรองดูเหมือนว่าท่านจะทำได้ออกมาดีเป็นฝ่ายที่เหนือกว่าหรือแม้แต่เป็นฝ่ายที่ไม่เสียผลประโยชน์ก็ถือว่าในช่วงนี้การเจรจาต่อรองชาวราศีธนูจะทำได้ดีและจะทำให้ตัวท่านนั้นพบเจอกับโอกาสดีๆและสำหรับการงานของชาวราศีธนูนั้นหากงานประจำท่านทำอยู่เป็นประจำในทุกๆวันดูเหมือนว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงกับหน้างานของท่านเกิดขึ้น ชาวราศีธนูมีโอกาสที่ตัวท่านนั้นจะถูกโยกถูกย้ายถูกปรับถูกเปลี่ยน ไปอยู่ในจุดที่ดีกว่าเดิมไม่ว่าจะเป็นการที่ตัวท่านนั้นมีความสามารถหรือแม้แต่ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนให้ตัวท่านนั้นมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นในชีวิตการงานรวมไปถึงตัวท่านยังคงจะได้รับโอกาสดีๆไม่ว่าจะเป็นตัวหลักหรือตัวจริงเขาเกิดขอบายเขาขอสละสิทธิ์ จนโอกาสงามๆนั้นตกหล่นมาถึงตัวท่านก็ถือว่ามีโอกาสจะเกิดขึ้นได้ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนั้นถือว่าดวงชะตาการงานท่านจะมีการปรับเปลี่ยนในทุกๆวันและทุกการเปลี่ยนแปลงนั้นจะนำพาให้ท่านนั้นไปอยู่ในจุดที่ดีกว่าเดิมในทุกครั้ง ก็ถือว่าดวงชะตาด้านการงานของท่านในภาพรวมถือว่าดีโดดเด่นอย่างมาก และสำหรับอาชีพเสริมจ็อบพิเศษงานพาร์ทไทม์ต่างๆดูเหมือนว่าท่านก็จะทำได้ออกมาดี ดูเหมือนว่าภายในเดือนพฤศจิกายนยอดออเดอร์ยอดสั่งจองค่อนข้างที่จะมากกว่าในช่วงที่ผ่านมาดูเหมือนว่าชาวราศีธนูนั้นจะเริ่มตั้งหลักปักฐานได้ ก็เปรียบเสมือนว่างานเสริมงานอดิเรกนั้นเริ่มที่จะอยู่ตัวเริ่มที่จะปล่อยมือได้เรียกได้ว่าหากท่านอาศัยใครเข้ามาช่วยเหลือหรือไหว้วานหรือมีการจ้างลูกน้องจ้างบริวารดูเหมือนว่าตัวท่านนั้นค่อนข้างที่จะไม่ต้องควบคุมมากนักงานของท่านจะไหลลื่นไปได้ด้วยดี รวมไปถึงคนที่อยู่รายล้อมรอบตัวท่านนั้นจะเข้ามาเสริมเข้ามาอุปถัมภ์ท่านก็ถือว่าดีกว่าเข้ามาขัดแข้งขัดขาส่วนใหญ่จะเป็นการเข้ามาเสริมเข้ามาเติมในส่วนที่หายเรียกได้ว่าทดแทนตัวท่านได้หลายสิ่งหลายอย่างท่านยังคงต้องอาศัยยังคงต้องพึ่งพาคนอื่นในการช่วยเหลือ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างหรือผลลัพธ์ที่ตามมานั้นก็ถือว่าอย่างที่ท่านคิดอย่างที่ท่านหวังทุกสิ่งทุกอย่างก็ถือว่าไปในทิศทางที่ดีเรียกได้ว่าท่านจะลงมือเองหรือไหว้วานใครจ้างลูกน้องงานของท่านก็มีเกณฑ์สำเร็จเห็นผลก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเป็นช่วงเวลาที่ท่านจะพบเจอกับความมั่นคงเกี่ยวกับงาน รวมไปถึงข่าวดีจากแดนไกลหรือแม้แต่ข่าวดีจากสิ่งที่ท่านรอคอยมานานไม่ว่าจะเป็นบริษัทหรือองค์กรที่ท่านรอคอยนั้นเปิดรับสมัครเปิดรับหน่วยงานต่างๆรวมไปถึงการสอบแข่งขันในสนามใหญ่ๆก็ถือว่ามีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีทุกสิ่งทุกอย่างจะมีความคืบหน้าจะมีความก้าวหน้าปรากฏให้ท่านเห็น สุดท้ายปลายทางการงานของท่านนั้นในเดือนพฤศจิกายนจะเป็นก้าวแรกจุดแรกของการเริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆ หลายสิ่งหลายอย่างที่เข้ามานั้นดูเหมือนว่าจะเข้ามาทำให้ตัวท่านมั่นคงเกี่ยวกับการงานบางเรื่องบางสิ่งที่เคยมองว่าเป็นเรื่องไกลตัวในช่วงเดือนพฤศจิกายนนั้นถือว่าไม่ใช่เรื่องไกลตัวสำหรับชาวราศีธนูอย่างแน่นอนดวงชะตาการงานของท่านในเดือนพฤศจิกายนค่อนข้างที่จะเป็นช่วงเวลาที่จะทำให้ท่านมั่นคงสบายอกสบายใจเกี่ยวกับการงานมากเลยทีเดียว และสำหรับเรื่องการเงินในช่วงเดือนพฤศจิกายนดูเหมือนว่าชาวราศีธนูการเงินการทองของท่านนั้นในเดือนนี้จะเก็บอยู่ มีเก็บมีออมปลายเดือนจะมีเงินเหลือติดกระเป๋าก็ถือว่าในช่วงเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ท่านนั้นอุดมสมบูรณ์เกี่ยวกับเงินเกี่ยวกับทรัพย์ ดูเหมือนว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้ชาวราศีธนูตัวท่านนั้นจะได้เงินได้ทองจากอาชีพหลักที่ท่านได้เป็นประจำแต่ในส่วนที่พิเศษเกิดขึ้นท่านจะได้เงินจากการทำจ็อบพิเศษงานอดิเรกงานเสริมต่างๆเริ่มที่จะทยอยออกดอกออกผลให้ท่านได้เห็นได้ท่านได้เก็บเกี่ยวก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเป็นเรื่องมงคลเกี่ยวกับการเงิน รวมไปถึงรายจ่ายจิปาถะหรือรายจ่ายรอบตัวท่านไม่ว่าจะเกิดจากตัวท่านเองหรือเกิดจากสมาชิกคนในครอบครัวที่ชาวราศีธนูต้องดูแลต้องรับผิดชอบดูเหมือนว่าค่าใช้จ่ายต่างๆนั้นท่านจะควบคุมได้รายจ่ายจะไม่บานปลายเกินเลยรวมไปถึงสมาชิกคนในครอบครัวเริ่มที่จะแบ่งเบาภาระเกี่ยวกับการเงินออกไปบ้างจะมีสมาชิกคนในครอบครัวมีงานทำหรือมีอาชีพเข้ามาทำให้เขาเหล่านั้นเข้ามาช่วยในค่าใช้จ่ายบางสิ่งบางอย่างทำให้ตัวท่านนั้นค่อนข้างที่จะเบาเนื้อเบาตัวลงรวมไปถึงชาวราศีธนูจะหายใจหายคอได้ทั่วท้องขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายน และภายในเดือนพฤศจิกายนดูเหมือนว่าชาวราศีธนูก็มีโอกาสมีเกณฑ์ที่ท่านจะได้เงินจากการขายปิดจ็อบบางสิ่งบางอย่างไม่ว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้หรือแม้แต่สถานที่ต่างๆไม่ว่าจะขายไม่ว่าจะปล่อยเช่าปล่อยเซ้งมีโอกาสที่ท่านจะได้ปิดจ็อบปิดดีลเรียกได้ว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนมีโอกาสมีแนวโน้มที่ตัวท่านนั้นจะได้เงินได้ทองจากการปิดการขายสินค้าบางสิ่งบางอย่างรวมไปถึงการปล่อยเช่าปล่อยเซ้งก็มีโอกาสปิดจ็อบปิดดีล ซึ่งถือว่าตัวท่านนั้นมีโอกาสจะได้เงินได้ทองเป็นเงินก้อนเป็นเงินปึกในช่วงเดือนพฤศจิกายนก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี และสำหรับเรื่องความรักภายในเดือนพฤศจิกายนของชาวราศีธนูนั้น หากจะพูดถึงคนที่มีคู่อยู่แล้วมีครอบครัวอยู่แล้วดูเหมือนว่าในเดือนพฤศจิกายนลากยาวไปจนถึงสิ้นปีดวงชะตาของท่านได้ดวงของคนรักเข้ามาหนุนเข้ามาเสริมแบบ 100% ไม่ว่าจะทำอะไรมีคนรักอยู่ข้างกายงานที่ท่านจะทำกิจกรรมที่ท่านต้องการจะทำทุกสิ่งทุกอย่างมีโอกาสจะประสบความสำเร็จหรือมีโอกาสจะเสร็จมีโอกาสจะประสบความสำเร็จไวกว่าที่ท่านวางแผนเอาไว้ จะทำอะไรติดขัดตรงไหนหากมีคู่รักสามีภรรยาช่วยคิดช่วยทำทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านพ้นไปด้วยดีก็ถือว่าในนาทีนี้ในตอนนี้ดวงของคนรักของชาวราศีธนูนั้นเสริมท่านดีนักแลจะหันซ้ายหันขวาอยู่กับคนรักดวงท่านจะดีขึ้นมาในทันทีต้องบอกเลยว่าในนาทีนี้ตอนนี้หากร่ำรวยหากทรัพย์สินเพิ่มพูนก็จะรวยกันทั้งครอบครัวก็จะรวยกันทั้งสามีภรรยาก็ถือว่าในนาทีนี้ในตอนนี้ดวงชะตาของคนรักของชาวราศีธนูนั้น ทั้งเข้ามาเสริมเข้ามาหนุนเติมในส่วนที่ขาดปิดในรอยรั่ว ทุกสิ่งทุกอย่างถือว่าเสริมกันดีนักแล เรียกได้ว่าดวงชะตานับแต่นี้ไป ดวงคนรักจะอยู่ข้างกายจะเสริมดวงของชาวราศีธนูนั้นดีนักแล ซึ่งภาพรวมเกณฑ์ดวงชะตาของชาวราศีธนูนั้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนภาพรวมก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีหลายสิ่งหลายอย่างที่ท่านเคยหนักอกหนักใจในเดือนนี้ไม่สามารถทำอะไรท่านได้ ในเดือนนี้สามารถเคลียร์สามารถปิดจบได้แทบจะทุกสิ่งแทบจะทุกปัญหาก็ถือว่าในเดือนพฤศจิกายนจะเป็นอีกหนึ่งเดือนที่ชาวราศีธนูนั้นสบายอกสบายใจยิ่งนัก ก็จบไปแล้วนะครับกับการทำนายกับการพยากรณ์ดวงชะตา สำหรับคำทำนายคำพยากรณ์ดวงชะตานั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมรับฟังครับ แล้วพบกันใหม่คืนวันโกน Channel สวัสดีครับ